ภรรยา
ขออนุญาตถาม
จ้ะ
ขออนุญาตถามเรื่องภรรยานะตอนนี้ เป็นไงบ้างฮะกลับมา
ไม่คุยหรอกอย่าคุยเลย
อืม
ก็พี่ก็ไปเยี่ยมทุกวัน
อืม
ไปเยี่ยมที่เรือนจำทุกวันที่เรือนจำเปิด
อืม
ก็ให้กำลังใจ
สภาพจิตใจตอนนี้เขา
ก็โอเคครับโอเคก็ปรับตัวได้ระดับหนึ่งเราก็แค่ ทุกวันนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือแค่รอให้ได้รับการตัดสินสักที
อืม
อยากให้กระบวนการมันไปถึงขั้นตอนของการพิพากษาสักที
อืม
เพราะว่าเรามัน คือมันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ
แล้วเท่าที่มีการ ไต่สวนมาไต่สวนคดีมาแล้วเราไปนั่งฟังเนี่ย เราก็ได้เห็นการเขาเรียกว่าสืบพยานโจทก์เนาะ
ค่ะ
สืบพยานโจทก์ไป 80-90% เนี่ย
ครับ
การสืบพยานโจทก์ไปประมาณ 80-90% เนี่ยเราไปนั่งฟังดูเราก็ได้คือจากที่เราไม่รู้เลยว่า ไอ้ธุรกิจนี้มันเป็นยังไง
อ่าฮะตอนรู้
เราไม่รู้จักธุรกิจนี้มันเป็นยังไงเราไม่ได้รู้เรื่องเลยไปนั่งฟังจนเริ่มรู้ว่ามัน มันเป็นแบบนี้เหรอมันเขาทำกันแบบนี้เหรอแล้วก็ คนที่มาเป็นพยานโจทก์ประมาณ 80% เนี่ย
อืม
ก็ไม่มีใคร คือน้องก็เป็นจำเลยที่21นะ
อืม
จริงๆแล้วความเกี่ยวข้องกับคดีมันเหมือนกับ คนที่จะเกี่ยวข้องมันจะอยู่ลำดับต้นๆกันแค่นั้นเอง
ค่ะ
เพราะนั้นน้องเขา ก็เลยไม่มีพยานคนไหนที่พูดพาดพิงถึงเลยหรือว่าพยานคนไหนที่รู้จักหรือว่า เกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้อะไรเงี้ยแค่นั้นเองมันก็แค่เป็นภาพในอดีตของเขาที่
ค่ะ
เขาเคยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเป็นสามีภรรยากับ คนที่ทำธุรกิจ ในช่วงที่แม้เขาจะไม่ได้ร่วมทำธุรกิจด้วยแต่ว่าช่วงหนึ่งก็คือเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่ว่าในการใช้ชีวิตอยู่ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดี
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็เลย ไม่มีใครรู้หรอกผมว่าตอนนั้นแม้แต่คนทำธุรกิจก็ไม่มีใครรู้หรอกผิดหรือถูก
อืม
แม้แต่เราไปนั่งฟังตรงนี้เรายังมองไม่ออกเลยมันผิดหรือมันถูกวะเนี่ยเรายังนั่งไม่รู้เรื่องเลยอ่ะจนสุดท้ายก็คือสิ่งที่เราหวังที่สุดก็คืออยากให้กระบวนการยุติธรรมมันเกิดขึ้นสักทีมีการตัดสินสักที
เออ ค่ะ อืม
ซึ่งจากที่ไปนั่งฟัง ผมยังไม่เห็นว่าเขาทำอะไรผิดเลยสำหรับตัวน้องเขานะ
อืม
ผมยังไม่เห็นว่าเขาไปเกี่ยวข้องตรงไหนเลยแค่นั้นเอง
เวลาที่ไปเยี่ยมกันนะคะบทสนทนาที่เราได้พูดคุยกัน
ผมว่ามันไม่ต้องพูดอะไรเยอะมันสิ่งที่ การกระทำสำคัญกว่าคำพูด
อ่า
ก็คือผมบอกแล้วว่า ในเมื่อผมเชื่อมั่นในตัวเขา แต่หน้าที่พิสูจน์มันต้องเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องพิสูจน์นะครับก็ความยุ่งยากของเขามันอยู่ตรงที่ว่า เขา ถูก รวม กล่าวหาเขารวมถูกรวมมัดกระจุกเข้าไปในการกล่าวหาโดย ที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิด เขาผิดตรงไหนแต่ว่าถ้าจะบอกว่าเอ้า ก็กินใช้เสวยสุข ผมว่าตรงนั้นมันต้องแยกให้ออกนะต้องแยกให้ออกว่าการใช้ชีวิต ในตอนที่ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีในฐานะของคนที่เป็นสามีภรรยาเนี่ย สิ่งใดที่สามีให้ใช้หรือให้กินให้ใช้เขาเลี้ยงดูเนี่ยมันก็ เขาไม่รู้หรอกเพราะว่าการได้รับการเลี้ยงดูจากสามีมันจะเป็นเรื่องผิดอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเขาก็ต้องไปพิสูจน์เองแล้วว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็กำลังอยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่นะครับ
แต่มีความเป็นห่วงข้างในค่ะเขาเป็นห่วง
ผมว่า เท่าที่ผมไปเยี่ยมทุกวันเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เขายึดมั่นแล้วก็ทำให้เขามีกำลังใจที่ดีแล้วก็ มันไม่ใช่แค่กำลังใจสำหรับเขามันก็เป็นกำลังใจสำหรับผมด้วยที่ เราก็ไปซึมซับตรงนั้นนะมันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าการที่เข้าไปเชื่อมั่นใครสักคนหนึ่งที่เราเชื่อว่า เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดแต่หน้าที่พิสูจน์ก็อย่างที่บอกมันเป็นหน้าที่ของเขาเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นในตัวเขาที่ผมเข้าไปเนี่ยมันต้องมีอุปสรรคมีขวากหนามแล้วก็มีบ่วง เขาเรียกว่าคลื่นที่มันซัดสาดมาโดนตัวผมนี่ที่จะต้องฟกช้ำดำเขียวไป ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่ว่าผลกระทบกับชีวิตผมก็เกิดขึ้นมาร่วม2 ปีแล้ว ซึ่งก่อนที่จะ มั่นใจที่จะเข้ามา ร่วมชะตากรรมที่ไม่ได้ก่อแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้ก่อ
อืม
แต่ว่า ความเกี่ยวข้องมันไปเกี่ยวข้องโดยที่ผมว่ามันเป็นวิบากกรรม
ค่ะ
คิดว่ามันเป็นวิบากกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเขาถ้าเราไม่อยู่ข้างเขาแล้วใครจะอยู่ถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าผมปล่อยมือเขาแล้วเขาจะสู้อย่างไรแค่นั้นเองเราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรเรายังอยู่ตรงนี้ส่วนตัวผมเองอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าได้นำเสนอข่าวกันไปว่าผมเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน หรือว่าผมเกี่ยวข้องกับการจะเอารถคันนั้นไปขายมั่งไปอะไรมั่ง ผมก็ได้บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าการที่ผมพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้ว ก็รอการพิสูจน์ตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการพิสูจน์ว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ย ผมว่า จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่รู้อยู่แล้วว่าอะไรผิดอะไรถูกเพียงแต่ว่า เมื่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นผมแค่ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมแค่นั้นเอง
อ่า
ซึ่งผมก็ตอบไปแล้วว่าทำไมแล้วการตอบของผมเนี่ยมันตอบมาตั้งแต่ก่อนจะถูกแจ้งข้อกล่าวหามันตอบเหมือนเดิมทุกอย่างมาตลอดนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่แล้วสุดท้ายก็คือไม่เป็นไร เราอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้กระบวนการยุติธรรมเราก็หวังว่าความ ความบริสุทธิ์ของเราข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจริงสิ่งที่เราพูดไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะโปรเทคเราเองมันจะรักษาเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับก็คงเป็นช่วงที่ มองในแง่ดีก็คือมันก็ได้รับรู้ว่าอย่างน้อย คำพูดว่า คนเรา ถ้าเชื่อมั่นแล้วก็รักใครสักคนก็ต้องสู้แล้วพิสูจน์จับมือไปด้วยกัน ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยผมก็บอกมาตั้งแต่วันแรกแล้วผมก็ กำลังพิสูจน์ได้เห็นว่า อย่างที่บอกนะการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูด
เป็นแบบว่าจุดพิสูจน์รักแท้สำหรับพี่กับ
คือจริงๆจริงๆเป็นการพิสูจน์รักแท้ไหมผมว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
พี่กี่เลย
อืม
ผมทำเรื่องที่มันถูกต้องแล้วก็เป็นเรื่องที่คนคนหนึ่งสมควรทำผมคิดว่ากลับกันถ้าผมเป็นคน ที่ต้องโดนอย่างนั้นบ้างแล้วเขาอยู่ผมก็เชื่อมั่นเขาก็ต้องทำอย่างนี้ ผมเชื่อมั่นว่า ไม่เฉพาะผมผมไม่ใช่คนพิเศษอะไรขนาดนั้นหรอกผมเชื่อมั่นว่า พี่ๆนักข่าวเองหรือว่า ประชาชนทั่วไปใครก็ได้มนุษย์ปุถุชนทั่วไปสามัญชนทั่วไปที่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรอะไรมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย ผมว่า ก็คงทำเหมือนกันกับผม
อย่างหลายคนก็มองว่าอีก2
แค่นั้นเอง
ปีมันเหมือนเวลา20 ปีสำหรับคนที่รอมันคือความทรมานสำหรับพี่ปา
ผมจะพูดว่ายังไงดีอ่ะ เอาเป็นว่าผมเคยพูดแล้วก็ยืนยันคำเดิมก็คือผมไม่ได้คิดว่ามันจะกี่ปีผมไม่ได้คิดว่าคือผมรอแค่การพิสูจน์การตัดสินของศาลแค่นั้นเองถูกนะซึ่งพอถึงการตัดสินทุกอย่างปั๊บเนี่ยมันจะสำคัญกว่าการที่เราต้องมานั่งอธิบายบอกว่าเรา เฮ้ยน้องมันไม่ได้ผิดน้องมันไม่ได้ทำคือตอนนี้รอให้ศาลท่านตัดสินดีกว่าเพราะถ้าศาลท่านตัดสินปั๊บเนี่ยมันจะอธิบายทุกอย่างไปหมดแล้วก็คำว่า10 ปี20 ปี2 ปีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีความหมายเท่ากับคำว่า ก็ผมเคยพูดแล้วว่าเวลา ต่อจากนี้ไปเนี่ยคือผมใช้ชีวิตมาพอแล้วเพราะนั้นเวลาที่เหลือของชีวิตที่ผมบอกว่าผมชีวิตที่เหลือผมให้เขาผมก็ทำตามที่ผมพูดแค่นั้นเอง
อันนี้นี่พี่เดินทาง
แบบตอนนี้กระบวนการ
เดี๋ยวขอพี่เดินทางไปทุกวันมาตลอดระยะเวลา
2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
ใช่ครับวันไหนที่เขาไม่ปิดไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ใช่อะไรผมไปทุกวัน
ก็ไป ทุกวันเลยพี่ปาก พี่ปากขออนุญาตถาม
ครับ
กระบวนการ
ลูกสาวผม
ใช่เป็นไงบ้างครับ
ครับ ลูกสาวตอนนี้ก็จบปริญญาตรีไปเรียบร้อยครับเขาก็ทำงาน
อ่า ลูกสาวของตัวพี่
ใช่
ภรรยา
ภรรยาผมก็เขาก็อยู่กับลูกสาวก็อยู่ก็คือคุณแม่ของลูกใช้คำว่างี้ป่ะคุณแม่ของลูกผมเขาก็ยังอยู่ลูกผมก็ยังอยู่กับเขาถูกไหมส่วนตัวผมได้แยกออกมาอยู่นานแล้ว แต่ว่าถามว่าผมยังเข้าไปมาหาสู่ยังโทรติดต่อยังดูแลกันก็เหมือนเดิม
ก็ยังปกติ
ทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาอะไร
ทำหน้าที่พ่อปกติ
ถูกต้องมันก็เป็นอย่างนี้มามันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเวลา 10-20 ปีก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเพียงแต่ว่าผม พี่ๆน้องๆนักข่าวจะสังเกตดูว่าผม ผมเป็นคนเก็บตัวผมทำงานแล้วก็ผมไม่ได้
อ่า ค่อนข้างจะ
มีความเป็นแบบว่าไม่ถูกหรือว่าทำตัวแบบไม่ให้ความร่วมมือนักข่าวผมก็เป็นคนนอบน้อมแบบนี้
อ่า อ่า
เพียงแต่ว่าผมเป็นคนชอบเก็บตัวไม่ค่อยเป็นข่าวแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างอย่างเช่นสมัยก่อนที่มันมีข่าวเรื่องปราปต์ปฎลทิ้งลูกทิ้งเมียแบเบาะไม่เคยดูแลลูกผมมีข้อพิสูจน์อยู่แล้วว่าความเป็นจริงคืออะไร
อย่าง พี่ไม่เคยออกมาแก้ข่าวเลยนะ
ผมไม่แก้เพราะว่าการที่ผมโทร
อืม
ส่วนตัว
ครับ
คุยกับทางคนที่ออกมาให้ข่าวก็คือคนที่ออกมาให้ข่าวเป็นใครอ่ะเป็นอดีตภรรยา
อืม
เป็นอดีตแม่ยาย เป็นลูกชายของผมซึ่งลูกชายของผมเขาไม่รู้เรื่องผมก็แค่เอาหลักฐานให้ดูว่าลูกครับ
ดูครับลูกครับ
ที่เขาบอกว่าพ่อทิ้งตั้งแต่แบเบาะไม่เห็นหัวไม่อะไรเลยลูกดูรูปนะวิวัฒนาการของลูกที่พ่อเลี้ยงมามันเป็นแบบนี้แบบนี้
เออ
จนลูกอายุเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราอธิบายแค่นั้นเองแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขายังต้องรักเคารพแม่กับยายของเขา
เท่าไหร่ อืม
ยังต้องเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการที่จะออกมาพูดเรื่องอะไรในครอบครัว ผมโดนไปแล้วอ่ะผมบอกว่าบ้านเราอ่ะมันเป็นเรื่องของกระแสข่าว
อ่า
เวลาโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นไปทำร้ายคนที่เรารัก
อืม
เป็นคนทำร้ายคนในครอบครัวมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้เองมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกก็คือมันไม่ได้ช่วยให้
อะไร
สถาบันครอบครัวของคนที่ได้ชมแข็งแรงขึ้น
เออ
อะไรเงี้ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าคนเราต้องรู้สึกแยกต้องรู้จักแยกแยะว่าอะไรมันจำเป็นกับผู้เสพหรือไม่อะไรเงี้ยหรือว่ามันจะทำร้ายคนที่เรารักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราโดนไปแล้วก็ไม่เป็นไรผมอยู่ตรงนี้มา 20-30 ปี ผมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมชอบให้ความจริงมันพิสูจน์ตัวมันเองผมไม่ชอบมานั่งโดยเฉพาะการแก้ตัวแก้ข่าวแล้วไปทำร้ายคนอื่นผมไม่ทำ
พี่ถามขออนุญาตถามเรื่องของกระบวนความยุติธรรมอะตอนนี้มันไปถึงขั้นตอนไหน
ขั้นตอน
ในเรื่องของ
คดีความใช่
แยกเป็นสองส่วนนะ
อ่ะเยอะยังไง ครับ
ของส่วนของน้องเนี่ยก็สืบพยานโจทก์อยู่
อ่า
สืบพยานโจทก์น่าจะ 80-90% ละ
ฮะ
พอสืบพยานโจทก์เสร็จปั๊บก็จะเป็นเรื่องของการสืบพยานจำเลย
ครับ
ใช่ไหม
อ่า
ก็ แล้วก็ศาลท่านก็ตัดสินแค่นั้น
อืม
ก็มาพูดถึงสืบพยานโจทก์ก็ปีกว่านะ
อ่าฮะ
อย่างที่บอกพยานจะเยอะแต่พยานที่มาแต่ละคนแต่ละคนก็ที่มานั่งฟังแล้วเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่เขาจะมาให้ข้อมูลในส่วนที่โจทก์ก็เตรียมมาครับในส่วนของน้องก็คงต้องรอเรื่องการสืบพยานจบๆในส่วนของผมเนี่ยผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนของการ
อาจารย์
ข้อหาฟอกเงิน
อ่าฮะ
อันเป็นคดีอาญา
อ่า
ซึ่งคดีหลักของข้อหาฟอกเงินอันเนี้ย มันเป็นคดีมาจากการฉ้อโกงคดีแรก
คดีแรกแล้วมา
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ซึ่งในคดีแรกในสำนวนของ DSI ที่ส่งไปให้อัยการก็คือผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแรกเลย
อ่
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นแล้วสิ่งที่ไปแตะไปเกี่ยวข้องคืออะไรก็คือการขับรถคันนั้นจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
ไปอย่างคนหนึ่ง
เขาเชื่อว่านั่นแหละคือการปกปิดทรัพย์
อ๋อก็เลย
ตั้งใจปกปิดทรัพย์
พี่ก็เลยโดน
ตั้งใจซึ่งเราก็ได้อธิบายตั้งแต่ขับรถแล้วว่าเราขับรถเพราะเขาว่าเมื่อวานเราขับไง
อืม
เจ้าของรถเขาผ่าตัดไส้ติ่งแตกไงเขาขับไม่ได้เราขับเสร็จแล้วก็กุญแจมาคืนก็หมดหน้าที่เราแล้วไง
เป็นหลักฐาน
เราก็ทำแค่นี้ไง
มีข้อเท็จจริงที่
ซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินเนี่ยมันต้องแจ้งผู้ต้องหาหลัก
อืม
ผู้ต้องหาหลักก็คือผู้ต้องหาที่หนึ่งในคดีฉ้อโกง
โอ้โห
เขายังไม่แจ้งข้อกล่าวหาคนเหล่านั้นเลย ตอนนี้ยังไม่แจ้งคนที่แจ้งโดนเขาแจ้งเรื่องข่าวฟอกเงินผมคนเดียว
โอ้โห
โดน
แต่พี่ก็ไป defend อะไรเรียบร้อยแล้ว
ผมก็ไปรายงานตัวทุกเดือนเนี่ย
เรียบ ทุกเดือน
เกือบ2 ปีแล้วเนี่ย
สองไม่ได้งานทุกเดือน2 ปี
เกือบ 2 ปีแล้วเนี่ยงานการผมอย่างที่รู้ว่า อย่างที่ตามข่าวอยู่ก็จะเห็นว่าละครผมถามว่าผลกระทบยังไงบ้างก็อย่างเห็นผมไปซ้อมละครเวทีเรื่อง
อืม
ที่รัชดาลัยนะ
น่าจะได้นะฮะ
จนแถลงข่าวไปเรียบร้อยสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนตัวผม
เออ
อะไรเงี้ยหรือละครที่ผมถ่ายไปหลายๆเรื่อง 4-5 คิวแล้วสุดท้ายก็ต้อง
ครับ
reshoot ใหม่เปลี่ยนตัว
ใช่ช่วงไหนนะฮะ
หรือทุกวันนี้ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้จัดก็ยังโทรว่าจบหรือยังเรื่องของผมจะได้ให้ทำงานต่อเพราะว่าผู้ใหญ่เมตตาผมตลอดผมทำงานมา
อ่า อ่า ใช่
20-30 ปีผมไม่เคยขาดงาน เราจะเจอกันตลอดแต่ว่าเราอาจจะคุยกันน้อยเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยคุยกับ คือเราทักทายยกมือไหว้เราเถอะ ผมเชื่อว่าผมน่ารักกับสื่อนะ
เออ
แต่ว่าผมเป็นคนไม่เก็บตัวผมขี้อายผมไม่ค่อยคุยกับสื่อแค่นั้นเองผมจะคุยเฉพาะเรื่องที่อยากที่มันจำเป็นที่มันอะไรเงี้ยเพราะนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเราไม่ใช่วัยรุ่นที่มันจะเป็นกระแสข่าวที่มันมีคนแบบเล่นอะไรเงี้ย
เจ็บอ่า
เราไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็เลยไม่คุยใช่ใช่เราก็เลยไม่ได้นั่นแต่ทีเนี้ยอย่างที่ผ่านมามันกระทบกับชีวิตผมก็คือ2
ไม่มีก็ต้องมีข่าว positive เลย
ปีก็คือไม่ต้องทำงานแล้วจะมีงานก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับเป็นงานหนังต่างประเทศเป็นอย่างไรครับ
แต่ว่ามันจะจบไหมฮะจะจบภายในปี2 ปีนี้ไหมคดี
ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องจบอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องจบเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ฮะ
อะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะว่าขั้นตอนของการเกิดเรื่องต่างๆเนี่ยมันมี record เป็นหลักฐานกันหมดว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและทำเพื่อเจตนาอะไรโดยที่มีพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลและพยานที่มันเป็นหลักฐานทั้งวงจรปิดทั้งอะไรมันมีหมดแล้วมันมีครบหมดเพราะว่าเราทำอย่างผมทำอย่างทุกอย่างอย่างบริสุทธิ์ใจและเปิดเผยแค่นั้นเองครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเรา ก็แค่ว่าโอเคในเมื่อเจ้าหน้าที่เขามีหน้าที่กล่าวหา
กล่าวหาเราก็มีหน้าที่แก้
เราก็มีหน้าที่ไปแก้ข้อกล่าวหาแค่นั้นเองเพราะว่าต่างคนต่างทำหน้าที่
ข้อกล่าวหา เพราะว่าเรามันคดีมันโดนมันใช้วิธีการกล่าวหาไว้ก่อน
ครับ ก็มันเป็นเช่นนั้นแหละก็คงเหมือนกันนะเหมือนอย่างที่เราเห็นหลายๆหลายๆครั้งที่ผ่านมาเขาก็บอกเขาก็ทำตามหน้าที่เขาเราก็ไปทำตามหน้าที่เรา ถึงเวลาที่อย่างเช่นน้องเนี่ยเขาติดมา2 ปีกว่าก็ ก็คงเหมือนอย่างเบนซ์เรซซิ่งเนี้ย
อ่า
เขาติดไปกี่ปีพอสุดท้ายตัดสินออกมาเขาผิดเขาไม่ได้ผิดอะไร
ก็ไม่ได้ผิดอะไร
เขาก็รอดเขาก็ นั่นแหละครับก็ชีวิตเขาก็เสียไป 4-5 ปี
เออใช่ใช่
เหมือนกันเอาง่ายๆเลยน้องเนี่ยก็ตอนนี้2 ปีกว่าเขาก็เสียไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว2 ปี
เขาอยู่ภายในเรือนจำ2 ปีกว่าถ้าตัดสินมาว่าเขาไม่ผิดเขาก็เสียนั่นแหละก็เสียเวลาไปส่วนผมยังไม่ได้ถูกตัดสินอะไรถูกแจ้งข้อหาแล้ว
ก็เสียสอง แต่โดน
อัยการยังไม่ส่งฟ้องด้วยนะ
เออ
ยังไม่ได้ส่ง
ใช่
ผมก็ไม่ได้งานอัยการตลอดอัยการก็ยังไม่ส่งฟ้องเพราะนั้น ผมก็จะอยู่ตรงเนี้ยเหมือนถูกจองจำอยู่ในตรงเนี้ย
ในสังคม
ไปตรงไหนก็ไม่ได้ แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าเวลาผมไปเจอสื่อใครถามผมแล้วผมจะอายที่จะไม่ตอบ
ใช่
หรือว่าจะอายที่จะบอกว่าผมไปเรือนจำทุกวันไปเยี่ยมแฟน ผมไม่อายเลยที่จะบอกว่าแฟนผมอยู่ในเรือนจำ เพราะว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่เขายังผมยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์ได้ผมไม่รู้สึกว่ามันจะต้องอายเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
โอเคขอบคุณครับพี่ปากขอบคุณ
โอเคนะครับ
เดี๋ยว insert ก่อนนะคะ
ครับ